สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ โซล่าเซลล์ชัยภูมิครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ เป็นหอยโข่งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แบรนด์ Handuro นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ รุ่นนี้อนุกรมสามแผงนะครับ รับไฟ ดี ซี ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึงเอ่อตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นตัวปั๊มนะครับ เป็นตัวหอยโข่งนะครับ ที่เรียกกัน ฝั่งนี้จะมี control นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัว control ครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นท่อสำหรับส่งน้ำนะครับ น้ำออกนะครับ ด้านล่างจะเป็นท่อสำหรับดูดน้ำนะครับ สองนิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นใบพัดนะครับ ใบพัดตัวนี้มันเป็นทองเหลืองนะครับ ด้านใต้ตรงนี้มันจะเป็นขานะครับสำหรับยึดทำทำแท่นยึดทำอ่าที่ยึดหอยโข่งนะครับ แล้วก็มีสายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายสายปั๊มนะครับ เราสามารถต่อให้ยาวได้นะครับ ใช้สาย วี ที ที สามคูณสองจุดห้า หรือสามคูณสี่ ก็ได้ ไอ ไอสี่คูณสี่คูณสองจุดห้า ก็ได้นะครับ สี่คูณสาม ก็ได้นะครับ <coughs> ส่วนมากที่ไปใช้กันจะเป็นสามคูณสองจุดห้า นะครับ ยู วี ดับเบิลยู สามเส้น ส่วนสายกาวตัวนี้ส่วนมากจะไม่ใช้กันนะครับ สายที่ให้มาตรงนี้นะครับ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ถ้าลูกค้าวางกล่อง control ไม่ได้ไกลจากตัวปั๊มมากนะครับ ก็จากตัวนี้นะครับต่อเข้ากล่องได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันไกลต้องลากสายยาวก็ไปซื้อสายเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นชุดดูดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดมอเตอร์นะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ Head Max นะครับ อยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ ตัวมอเตอร์บอกว่ารับโวลต์ ดี ซี ที่ เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่กล่อง control รับอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะยึดที่ตัว control เป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นสเปคนะครับ รุ่นนี้ถ้า ไอตัว Q-Max นะครับ ที่เขาเรียกกันก็คือปริมาณน้ำสูงสุดรุ่นนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่งสูงอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ หมายถึงว่าจากตัวปั๊มตัวนี้ครับ สามารถดันขึ้นแท้งได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบางคนที่กลัวที่แบบมันจะดันขึ้นไม่ไหวก็ใช้วิธีการลดท่อนะครับ จาก สอง นิ้วตัวนี้ให้เป็นลดเป็นนิ้วครึ่งหรือนิ้วสองก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ตัวปั๊มก็จะประมาณนี้ นะครับ ในเซ็ตจะมีตัวปั๊มตัวนี้ให้นะครับ มีกล่อง control ที่เป็น ดี ซี นะครับ แล้วมี accessory ในนั้นก็จะมีพวก ไอตัวล็อก ล็อกสายยางนะครับ มี ประแจตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็น ตัวที่จะหมุนใส่กับไอ้ตัวหัว ฝั่งดูดน้ำกับฝั่งส่งน้ำนะครับแล้วก็ใส่สายยางตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครไปต่อ พี วี ซี ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็ไปซื้อข้อต่อเกลียว นะครับ แล้วก็เซตหนึ่งก็จะมีลูกลอยนะครับลูกลอยมาตัวนี้สองตัวนะครับ ลูกลอยสองตัวนะครับมีเทปพันสายไฟตัวหนึ่งนะครับมีเทปพันเกลียวม้วนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับแล้วก็มีท่อหดมีหัว เอ็ม ซี โฟร์ มาให้คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวหัวกะโหลกตัวนี้นะครับตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือก็จะบอกอ วิธีการต่อแนะนำนะครับต่างๆแล้วก็จะมีพวกโค้ด error นะครับฟ้อง error อะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูที่กล่อง control นะครับ มาต่อที่กล่อง control นะครับ ทีนี้ หน้ากล่องตัวนี้ก็จะเหมือนกล่อง control ของ Submerse นะครับคล้ายๆกันนะครับเขาจะมีผังบอกนะครับว่าต่อยังไงบ้างนะครับ รับไฟ ดี ซี นะครับก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับการอนุกรมแผงนะครับก็ถ้าเป็นแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์หรือสามร้อยสามสิบวัตต์อนุกรมสามแผงนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากล่อง control นะครับแล้วก็สายสามเส้นจากปั๊มนะครับ ยู วี ดับเบิลยู สามเส้นตัวนี้นะครับก็ต่อจาก กล่องข้างในออกมานะครับก็ประมาณนี้ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับปรับรอบตั้งรอบดูค่าดูโวลต์ดูแอมป์ดูวัตต์ได้นะครับดูจากตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีหน้าจอขึ้นตรงนี้นะครับ เวลาทำงาน power ติดนะครับ เอ็ม พี จะจะกระพริบเวลามีปัญหาเวลจะขึ้นนะครับแล้วก็จะฟ้อง error ถ้าเป็นตัวปูนพวก Handuro มันจะเป็น P นะครับ พี สี่สาม พี สี่แปด พี แอล อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้างในกล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมี terminal สำหรับต่อสายต่างๆนะครับอันนี้เป็นบอร์ด control P P บวกก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์บวกนะครับ P ลบคือไฟจากโซลาร์เซลล์ลบนะครับ ยู วี ดับเบิลยู ก็คือสายจากปั๊มนะครับสามเส้นนี้นะครับ ที แอล ที เอช Welcome ที แอล ก็คือ tank low นะครับ ที เอช คือ tank high นะครับก็คือ ที แอล ก็คือน้ำน้ำแห้งตัดนะครับ ที เอช อ่า T ที เอช ก็คือน้ำล้นตัดนะครับเวลาต่อก็ต่อ COM COM กับ ที เอช คอม คอมกับ ที แอล ประมาณนี้มันอยู่ที่ลูกลอยนะครับที่เราจะไปต่อยังไงถ้าจะน้ำเต็มตัดก็ต่อ COM กับ ที เอช นะครับแล้วก็ COM ที แอล กับ COM อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเต็มแล้วตัด นะครับ ถ้าจะเช็คน้ำแห้งด้วยก็ต่อลูกลอยสองตัวนะครับก็มีลูกลอยฝั่ง ที แอล กับ COM ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้เวลาต่อนะครับสายที่มาจากปั๊มสามเส้นนะครับ ยู วี ดับเบิลยู ตัวนี้เขาจะ mark ให้แล้วนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ เราก็เข้าตรงนี้เลยเลยนะครับ U เข้า U นะครับ V เข้า V W เข้า W นะครับสามเส้น ทีนี้ถ้าเวลาต่อแล้วรู้สึกว่าน้ำมันออกค่อยให้ลองสลับสาย U กับสาย W ดูนะครับ ให้ลองสลับสายดูนะครับ ตัวไหนแรงเอาตัวนั้นสายตัวนี้สลับได้เลยนะครับ สลับ U V W สามเส้นสลับได้เลยนะครับ บางทีต่อมาจากโรงงานมันก็สายเขา mark มาไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ลองดูตัวไหนน้ำแรงก็คือตัวนั้นนั่นแหละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ Green Smart Tech นะครับ โซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับที่จะไปสูบน้ำผิวดินนะครับ ที่ต้องการปริมาณน้ำมากๆนะครับ อัดสปริงกงสปริงเกอร์ประมาณนี้พอได้อยู่นะครับ ถ้าสูบบาดาลแนะนำให้ลง ไม่เกิน แปด เมตร ก็คือ สอง ท่อ พี วี ซี ประมาณนี้จะดูดไหวนะครับ ถ้าลึกกว่านี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ